สวัสดีครับผม กับอยู่กับผมกุ้งดั้มซิ่งกับ คลิปนี้วันนี้มาเรามาเล่นทรายครับ เล่นทรายเล่นทรายเดี๋ยวก็ไปเลยเขาทำตังไหมครับ เขาเปิดตังไหม ก็ไปเอาในกองตะตก ซึ่งก็ เราต้องให้เขาเข้าคนครับให้เขาลองตั้งคนไม่รู้จมไม่จมที ถ้าจมไม่จม ห้องไหนลกปีก็ อย่าชมก็เรา เดี๋ยวเราก้าวไปเลยว่าตั้งมันไปมั้งครับ อันนี้306ซื้อไปจากไหนว่าเรากัน ซื้อไปจากตาเกเรา คงจะไม่จมเลยนะวะ เดี๋ยวเลยก่อนประมาณไม่ได้ ไม่จม ผมว่าไม่จม
ที่หวังหน้าไม้กันนะ แต่
แต่ถ้าได้ดอกนะว่าปางก็ได้
มันอะไรออกนะ
แต่
ติดได้มัน
มัน
กันกันติดเต้แล้ววัวก่อนวะ
เอลองเตะตัวก่อน
ได้ได้ลองมาบ้าน
มัน
เดี๋ยวเราวิ่งไปเอาต๊อกกันเนี่ย
มัน เอ้ตรงนี้ ตรงนี้เลยเที่ยวจมตรงนี้เลย มันลื่นนี่ผมว่าไม่ใช่จม
นั่นแต่ถ้าได้ลองตั้ง เดี๋ยวเนี่ยครับมันเอง
มัน
เอง
แต่รวยได้ปะนี่แล้วป้าเลยแต่ว่า
เรากี่กันกันนะ
มาแต่เดี๋ยว ตามอก แต่ก็กล้องบีใจ อันนี้200รุ่น8ไอหมูครับ กองกับนั้น โอ้เก่งเก่งเก่ง เก่งเดี๋ยวว่า มันลื่นครับเดี๋ยวว่าโรยได้แล้วคงไม่พลื้อ ปุ้งกับปุ้ง เป็นน้ำก็ยังครับ แต่ว่าจมคงไม่จมเลยนะ เพียงแต่ว่ามันลื่นนี่ เมื่อก่อนรถวิ่งก้าวอยู่นี่ได้ก้าวออกอยู่ ซึ่งก็ตุ่มไว้นั่น พอตุ่มไว้นั่นแล้วมันไล่ตุกที่ พอรถไม่ได้เล่นนี่พอยากขึ้นนี่มันอุ้มน้ำทันทีดิน ถ้ารถเล่นอยู่บ่อยๆไม่เหยียบหรือ ตอนนี้เล่นได้ของระตกนี่ครับ แล้วก็ไปของระตกเตะกวนปลิง สายไม่ซิ่งวิ่งตามน้ำหนักครับ10 ล้อวิ่งอยู่25 ตันน้ำหนักรวมครับ ถ้าปวงก็ได้เดี๋ยวก็ป่าปวงเข้ากันครับ โม่วิ่งรถปวงนี้จะปาที่ว่าเราก็ได้น้ำหนักมากว่าวิ่งปวงเราว่าเดี๋ยว ก็ไปประมาณ12 13 ตันครับน้ำหนักได้ ก็ผมรถหนัก11 ตันว่า แต่ถ้าปวงก็ ไปได้มากว่าครับ ปักแล้วปักแล้วไม่จม ถึงนั้นเลยยับอีจม <laughs> วิ่งได้นี่พอ ยางเดปาได้ตะกี้นะแต่ปักได้ตะกี้คือว่าจบแล้ว ขึ้นไม่ไปแล้วขึ้นไม่รอดนะ ผมดักหน้ารอตะกี้นี่มันขึ้นไม่รอดแล้ว ต้องทำให้ดีครับ จริงรถวิ่งอยู่ประจำนี่จงแรง ตอนนี้ฝนตกทุกวันกัน ฝนมันตกทุกวัน ตอนไปกูแตกต่างไม่ก่อน แต่ว่าตายนี้เบาเหน่ครับมาตกตั้งมาเล็กนะปีเล็กต้นปีเนาะ น้ำหนักไม่มีน้ำแล้ว เรากันนานๆเราก็อยากมาที่ครับ นานๆเราก็อยากมาเจอวิ่งรักที่อาทิตย์หนึ่งวันสองวันครับวันนี้ ก็ไม่รักเหมือนแต่เด็กเลยครับเรา แต่เด็กได้วิ่งอยู่วัน อย่างว่าเราก็ไม่เคยได้ว่างกันกับเราวิ่งงานเองอยู่กัน เราก็ต้องเพชรงานเองนะแต่ว่ามันได้มาจอยวิ่งครับมัน ต่างคนต่างไม่ไกลว่างครับไม่อยากก็ไม่อยากก็อยากที่เราไม่ว่างเราไม่ได้มา นี่ก็ไปกู้ทีนี้โม่ตั้งนะครับ ตั้งปั่นว่าเรื่องวะ ตั้งไม่รู้ว่าปั่นหน้าปั่นลูกก็ปั่นเจ็ดแล้วผมครับ แต่โม่ น้ำมันตั้งปั่นว่า เห็นว่าเดือนนึงตกประมาณ30,000ว่าเกได้เบิ้ลไปเลย ประมาณก็มีทุกวันครับ ตัดได้ นี่รถแววเลยกันนี่นะ พออาจจะวีเซ็ตก็7 เม็ดเลย แวววับเลยกันนี่ ตำตั้งไปเจ็บตรงนี้ครับ เจ็บตรงนี้ พอไปโกน่าจะตักจากกระลังเลยเดี๋ยว กระลางเงินวานามีจมโบเลยครับซึ่งก็ให้ขึ้นหมอกำบนนี้สีละตกไป โอ้ ไอ้จมไม่จมกับเต็มดุดโลเลยครับแบบนี้ กันลุงเกี้ยวมันลุงจมก็แสดงว่ามันดุดโลนี่ ต้องกูดอกกับต้องกูดอก นะครับเดี๋ยวเรามาเล่นตอนเขาตักกันครับ เดี๋ยวก็ตอนออก เราได้เวลาขึ้นของแล้วขึ้นของแล้ว กำลังปฏิบัติการนี่เริ่มการตักแล้ว เราต้องให้เกียรติรถเบอร์ตัดเก้าคนนะครับ แล้วก็เป็นรถเบอร์ตัดรถจาเต <laughs> รู้สึกมีแป้นได้แล้ววันนี้ ไม่จมไม่จมเดี๋ยวผมทางนี้ไม่จมครับ แต่ว่ามันลื่นแต่วันเลยแต่ว่าใต้ด้วยเลยคงจะไม่ปลื้อ เป็นใต้ด้วยนั่นไม่ปลื้อเลย รถเกยเลนอยู่นี่ครับ รถเกยวิ่งอยู่เนี่ยไม่ปลื้อไม่ตั้งไม่จมไม่จมอยู่แล้ว ผมดูนมาจากในน้ำนู่นเลยผมมาตั้งยาขึ้น บนกองแล้วขึ้นได้ปลื้อ อยู่ในน้ำ กูต้องแต่งเป็นปีเต้เลยอ่ะปันนี้ แต่ง <coughs> แต่งเอายาออก <coughs> แต่งไปตักไป วิ่งก็ไม่ไกลแต่ไหนครับระยะทางไม่ไกลแต่ไหน ไปลงกองระตกอีกทีนึง ก็เราวิ่งว่าเดี๋ยวก็เตียวละร้อยครับ คนครับ ถ้าวิ่งพวงก็เตียว200คนครับไปกู้นี่จังหวะนี้ผมตามกันเดี๋ยวนี้ตั้ง1,800ครับตั้งละ1,800กะครับ น้ำมัน ป้าตั้ง1,800แต่อันนี้มันวันไม่ใหญ่เม็ดตั้งนะ เห็นแกวางที่ต้องวันมั่งตามวันมั่ง แต่อ่านกับแต่ถ้าอ่านมาก็ วันเดียว อ่านไม่ค่อยมีก็2 วัน บางทีก็9 วันที่ตามต่อเม็ด แต่ว่า ก็มีทุกวันนะครับมีทุกวัน บางทีก็จ้างไม่ได้วันครับวัน600 500 600ตักได้ ก็ไม่แน่นอน บางทีก็เป็นเดือน มาตามมุกมา ตอนนี้เรือยักษ์ตาแกเรากันนี่306นี่ เร่งกันนี่เร่ง รถกันนี่เร่งไปมันจะลวดเลย นี่แหละจะลวดต่างเรียบ วิ่งจริงรามกนี้กว่าว่า กันเล็กกับกันเล็ก เดี๋ยวเราไปเกาอะไรกันบอกว่าตัวเดี๋ยว ประมาณ8 โป้งครับตักน้ำหนักก็จะพอดีเลย8 โป้ง ถ้ารถที่8 ตันว่าตัก8 โป้งมันน้ำหนักจะอยู่ที่25 ตันพอดีครับลองเล่ไม่เจอ เดี๋ยวรอตรงนี้ครับรอตรงนี้แกเต็มเลยแกเต็มเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่จมครับบายบาย จมกับบายเนี่ยตักเป็ดปุ้ง ถึงคิวผมแล้ว ตักไว้ใต้ครับ อย่ามาตึงหน้าหมากแรงแต่เดี๋ยวเราจะลูบลบมาหน้าเลย เพราะถ้าว่ามันนักหน้าเล่นไม่รอด โอเคไปลั่งรอยกันมาครับ นักแรงมันก็ออกไม่รอด มันเล่นไม่รอดกับเรื่องนั้นแต่ว่านักหน้ามา โอเคครับคลิปนี้บายบายครับ สวัสดีครับผม